ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนที่เราเปิดเอ่อเราจัดอบรมใน เอ็ม ซี เนี่ย ยอมรับจริงว่ารุ่นที่สองเนี่ยเราจัดยากกว่ารุ่นที่หนึ่งมาก รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจริงๆดูเหมือนง่ายง่ายนะครับง่ายตรงที่ว่าทุกคนมาด้วยฐานที่ไม่ค่อยรู้เหมือนเหมือนกัน มันจะมีความความที่เรียกว่าความที่แบบไม่รู้เท่าๆกันแล้วก็ประสบการณ์จะคล้ายๆกันเพราะคนทุกคนจะเริ่มต้นจากเกือบเกือบศูนย์หรือบางคนติดลบหรือบางคนก็อาจจะมีนิดหน่อยซึ่งเนื้อหาหลักสูตรเราเนี่ยก็สามารถโฟล์แล้วก็เดินดำเนินการไปได้เนี่ย พอเรารับรุ่นที่สองเนี่ย เราเห็นคน ดูจากประสบการณ์จากการสัมภาษณ์จากการดูโปรไฟล์หลายอย่างเนี่ย มันเห็นเลยว่าเราใช้แบบเดิมไม่ได้ครับ น้องๆอาจจะไม่รู้นะครับว่า ไอ เอ็ม ซี ประชุมเกือบทุกวันก่อนเปิดคอร์สเพื่อจะออกแบบยังไงดีที่จะทำให้ มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกๆคนเลยแม้ว่าในบริบทของเป็น Excellent Unit เองหรือบริบทของโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลของชุมชนหรือแม้แต่บางคนเผอิญคราวนี้ไม่มีคลินิกมาใช่ไหมครับก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นแต่ทำไงให้แต่ละคนมันจะได้ได้เรียนรู้แล้วกลับไปทำหน้าที่หรือว่ากลับไปเขาเรียกว่ารับใช้แล้วก็สร้างระบบที่ตัวเองจะต้องทำอยู่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย อันนี้น้องๆอาจจะไม่รู้นะครับแต่ความเป็นจริงจะบอกว่ามันค่อนข้างยากมากๆที่เราจะออกแบบแม้แต่การที่จะพาไปดูอะไรที่ไหนที่หนึ่งนะครับมันก็ คิดคิดมากๆคิดพยายามคิดให้ละเอียดที่สุดที่เราจะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเลย และสุดท้ายสิ่งที่เรากำลังทำทั้งหมด เราต้องการเขาเรียกว่าสร้างความเป็นธรรมในระบบสุขภาพของเราทั้งหมด
ซึ่งปัญหาหลักๆอ่ะ น้องสองคนได้พูดไปแล้วว่าปัญหาหลักๆก็คือเกิดการมันเกิดตรงกลางที่ไม่รู้ว่า คนไข้จะไปทางไหน พอเราได้มาเรียนรู้เนี่ยหลักสูตรสี่เดือนนี้มอบความรอบรู้รอบด้านให้แก่เราในการที่จะจัดการแก่ผู้ป่วยในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายจิตใจสังคมความต้องการหรือความรู้สึกของคนไข้ทำให้เรารับรู้ในเรื่องพวกนี้ได้ได้ถึงทัดใจคนไข้ระหว่างคนไข้กับเราได้มากขึ้น ในเรื่องบางอย่างอย่างที่น้องได้พูดไปในวิดีทัศน์นะคะในเรื่องของการปรับสภาพบ้านบางทีเราอาจจะ มีโอกาสแต่เราไม่เคยรู้เราต้องทำยังไงอย่างแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีความรู้เลยว่า ทางลาดเท่าไหร่กี่องศาที่มันเหมาะกับคนไข้ความกว้างของประตูมันควรจะเป็นเท่าไหร่มันถึงจะมีความพอดีจำเพาะกับคนไข้ในกลุ่มโรคไหน มันเหมือนเป็นการเปิดโลกทำให้เราสามารถที่จะ ใช้ ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในมือให้เต็มที่